จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ จะพามาเก็บดอกกระเจียวนะคะ อันนี้น่าจะพรุ่งนี้นะคะ มาเก็บกันเลยเนาะ การดึงก็ไม่ยากนะคะ เนี่ยแล้วก็โผล่มาอย่างเงี้ยแล้วก็ดึง อันนี้จริงน่าจะดึงได้ก็ กลัวจะขาดอยู่ดึงได้ง่ายๆนี่ค่ะ อันนี้ก็ประมาณพรุ่งนี้จะถอนเราจะถอนเลยก็ได้แล้วแต่นะ นี่ค่ะ พรุ่งนี้ จะกำลังจะออก เยอะ เวลาเราดึงก็จับโคนต้นแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยดึงขึ้น จะขาด ขาดไหม ก็ ออกดอกเนี่ยก็คือเพิ่งรดน้ำไปนะคะ ก็ทำให้เขาดอกเขา ออกมาเนี่ยค่ะ ขาดเลย ค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจหัวพันธุ์สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ แปลงนี้ก็เป็นปีที่2นะคะ ที่ พี่ตุ๊กได้ปลูก ปลูกง่ายนะคะ ทางนี้ก็ใช่นะคะ ก็กำลังทยอยขึ้นนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวไปเก็บก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ